ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ชาวประมงได้ล่าของบางอย่างที่หนักอึ้งขึ้นมาจากน้ำ มันคือนางเงือกที่ตั้งครรภ์ นางเงือกตัวนั้นถูกข่มเหงทารุณจนตาย ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็ถูกสาป คนที่เหลือเลยสร้างวัดและฝังร่างนางเงือกเอาไว้ที่นั่น สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่ากุมารทองสอง Jackpot Island หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์โค้ด หรือแอดไลน์ แอท โบชิห้า สานต่อมาจากภาคแรก ซอยได้ย้ายถิ่นฐานอย่างสมซามมาพักอาศัยอยู่ณเกาะแห่งหนึ่ง เพื่อหวังว่าเกาะแห่งนี้จะเป็นบ้านที่ดีให้กับลูกที่อยู่ในครรภ์เวลาได้ผ่านพ้นไป จนเธอได้ให้กำเนิดลูกแฝดชายหญิง พ่อที่ดูแวบแรกก็รู้ว่าทั้งสองคือบุตรหลานของหวนไม่ผิดแน่เพราะที่ต้นคอของทั้งสองมีสัญลักษณ์งูกินหางอยู่มาตั้งแต่กำเนิด พ่อนั้นไม่อยากเก็บทั้งสองเอาไว้เลยพยายามจะทำลายทิ้งแต่ซอยก็ห้ามปรามพ่อเพราะอย่างน้อยๆทั้งสองก็เป็นลูกของเธอเธอเลี้ยงดูบุตรให้เติบโตเป็นคนที่ดีให้วิชาความรู้แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ซอยนั้นอยากให้ลูกตนเองเห็นหน้าพ่อเลยคิดทำพิธีบูชากุมารทองเพื่อเรียกวิญญาณนายหมอฮวนซึ่งเธอจำเป็นต้องใช้ร่างซึ่งณเกาะแห่งนี้ก็มีวัดที่ฝังศพหนึ่งอยู่เธอคิดว่าอาถรรพ์ของนางเงือกที่ตั้งครรภ์คงมีฤทธิ์เก่งกาจน่าจะพอเป็นเครื่องเซ่นไหว้ในพิธีการนี้ได้โดยที่หารู้ไม่ว่าพิธีการนั้นจะทำให้พ่อของเธอไม่พอใจและทำลายพิธีบูชาจนทำให้บ้านหลังนี้มอดไหม้เหลือแต่ธุลีนำซ้ำยังทำให้วิญญาณนางเงือกอาละวาดสิงสู่ผู้คนในหมู่บ้านห้ามหันกันเองจนไม่เหลือผู้รอดชีวิตเลยแม้กระทั่งซอยเองหลายปีต่อมาหญิงสาวที่มีชื่อว่าหลินกำลังแหวกว่ายอยู่ในท้องน้ำยังมีความสุขแต่แล้วก็โดนปีศาจงับขาจนทำให้หลังจากนั้นเธอกลายเป็นผู้พิการซึ่งความฝันที่น่าเจ็บปวดนั้นทำให้เธอกลิ้งตกลงมาจากเตียงด้วยความเหนื่อยหอบหลินนั้นเป็นผู้พิการตั้งแต่นั้นมายามดึกคืนนั้นเธอนอนไม่หลับเพราะว่าฝันร้ายเลยเดินออกมาเพื่อหาอะไรกินอย่างกระเพกโดยความที่ขาขวาของเธอโดนกัดตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วในค่ำคืนนี้นั้นบ้านของเธอช่างมืดสลัวและก็ไม่แน่ใจ ว่าใครมาจุดธูปบูชาหน้ารูปพ่อของเธอจนกระทั่งเธอได้เห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้โต๊ะนั่นคือคิมน้องสาวของเธอที่บอกว่าทำต้มหูตกช่วยหาให้หน่อยซึ่งหลินก็ช่วยน้องหาจนเจอมันจนได้คิมได้เห็นพี่สาวก็รู้ได้ทันทีว่าฝันร้ายอีกแล้วใช่ไหมพี่ฝันแบบนี้ไม่ดีเลยอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดของพี่แล้วเราไปเที่ยวทะเลกันหน่อยไหมซึ่งหลินก็ผวาพะวงเพราะว่าเธอยังกลัวทะเลอยู่แต่แล้วทริปนี้ก็ถูกผองเพื่อนรวมตัวกันเพื่อพาหลินไปจอยซึ่งประกอบไปด้วยฮาสาวใหญ่ที่ฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์เธอได้เปิดคลิปแนะนำทุกคนให้รู้จักหลินและคิมน้องสาวของเธอและนี่คือผู้สนับสนุนใหญ่ในทริปนี้คุณตั้มแฟนของหลินแต่ตอนนั้นหลินทำหมวกลืมไว้ด้านบนเลยขอให้น้องไปหยิบให้หน่อยฮาก็ไม่แนะนำตัวลองนักมายากลและช่างทั่วไปรวมถึงตากล้องของเราในเกิงหัวเหตุตัดภาพมาที่คิมที่มาเหยียบหมวกให้กับพี่สาวตอนนั้นตั้มก็ได้ขึ้นมาข้างบนพอดีแต่แล้วลองก็เรียกให้ทุกคนลงไปเราจะออกเดินทางกันแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ซึ่งทริปนี้ก็เริ่มต้นอย่าง enjoy พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทที่คบหากันมานานเลยทำให้ทริปปั่นป่วนและตลกโปกฮาไปด้วยกันแวะทุกที่เยี่ยวทุกปั๊มดื่มทุกครั้งที่มีโอกาส enjoy ตามภาษาไหนๆทริปนี้ตามสนับสนุนเต็มที่แล้วจะให้รออะไรอยู่แถมยังไม่ลืมซื้อลอตเตอรี่กันคนละใบซึ่งไอ้เกิงหัวเหตุคิดว่าเลขหกเก้ามันฟังดูเรื่องบนเตียงไงไม่รู้ขอเปลี่ยนกับนายนะหลองซึ่งหลองก็ขัดใจไม่ได้ถึงแม้เขาจะเป็นเพื่อนกันแต่หลองก็อยู่ในฐานะลูกจ้างเหมือนเบในแก๊งอะไรประมาณนี้แต่แล้วเมื่อเช้ารุ่งพวกเขาจะไปลงเกาะหลองจ้องมองลอตเตอรี่และโทรศัพท์เขาก็ยิ้มออกมาก่อนจะเปิดแชมเปญฉลองเพื่อนๆก็งงว่าเขายิ้มอะไรน่าจะแห้งอยู่ล่ะเมื่อคืนจัดสนักจนมาถึงเกาะที่ว่าซึ่งเกาะแห่งนี้ชาวบ้านบอกว่ายังไม่มีชื่อเพราะมันเป็นเกาะส่วนตัวไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวพวกคุณต้องการเวลาความเป็นส่วนตัวเกาะเนี้ยเหมาะที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับมาอีกครั้งพร้อมเสบียงนะครับและเมื่อทุกคนลงมาจากเรือหลินที่เดินไม่ค่อยถนัดก็มีตั้มคอยอาสาช่วยรวมถึงคิมที่ดูแลไม่ทิ้งห่างแต่แล้วเมื่อเธอสะดุดลงในน้ำภาพในวันวานก็ได้หวนกลับมาภาพของห้วยที่มากัดขาเธอโชคดีที่คนอื่นมาช่วยได้ทันตอนนั้นเมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วฮากับเกิงก็บอกว่าจะไปหาฟืนเดี๋ยวจะไปสำรวจในป่านะจะไปถ่ายคลิปด้วยแล้วจะรีบกลับมาด้วยความที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ของฮาเธอเลยพยายามหาคอนเทนต์ว่าในป่านี้มีอะไรน่าสนใจน่าถ่ายจนมาเจอวัดร้างที่ดูน่ากลัวถึงแม้เกิงจะบอกว่าจะไม่ขอยุ่งเรื่องเหนือธรรมชาติแต่ฮาก็บอกว่าคอนเทนต์คอนใจถ่ายหน่อยจะเป็นไรจนทั้งสองสำรวจวัดและได้เห็นช่องใต้ดินเลยลงไปถ่ายกันข้างล่างจนรู้ว่ามันน่ากลัวเลยถอยทัพกันออกมา ตัดภาพมาที่หลินที่นอนซบไหล่ตั้มอยู่คิมที่เป็นน้องสาวก็เอาของขวัญรวมถึงผองเพื่อนที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดไอ้เกิงหัวเห็ดก็ถ่ายทุกช็อตทุกความทรงจำซึ่งของขวัญที่หลินให้มานั่นคือเฝือกขาที่จะช่วยให้หลินเดินเองได้เสียทีตั้มก็ช่วยพยุงเห็นหลินเดินก้าวแรกได้แบบนี้ตั้มก็ปลาบปลื้มมากเลยโอบกอดกันโดยที่หลองก็ทำได้แค่มองซึ่งหลินก็ไม่รู้เลยว่าน้องสาวกับแฟนนั้นมีอะไรในกอไผ่สบสายตาลับหลังเธอค่ำคืนนั้นก็ปาร์ตี้ปิ้งย่างหลองจะหยิบกุ้งไอ้หัวเห็ดก็หยิบกุ้งไปเสิร์ฟตั้มหลองจะกินน้ำไอ้เกิ้งมันก็แย่งน้ำไปให้ตั้มเพราะว่าตั้มรวยเปในทริปนี้เลยต้องเอาใจเป็นพิเศษนั่นทำให้ลองโมโหเลยจับเกิ้งรัดคอด้วยเชือกวิเศษซึ่งเกิ้งก็ตกใจมากหารู้ไหมว่านี่เป็นมายากลแค่เรื่องแสดงตลกตลกน่าลองบอกว่าเขามีโชว์อีกเยอะเลยนะไอ้เกิ้งที่รู้สึกเหมือนโดนหักหน้าก็หยิบแบงค์ออกมาจากกระเป๋าและโยนให้หลองวันเนี้ยทิปของนายซึ่งโยนลงพื้นหลองรู้ดีว่ากำลังโดนเหยียบหน้าอับอายต่อหน้าเพื่อนฝูงแต่ก็หยิบแบงค์นั้นขึ้นมาและเสกมันให้เป็นไฟก่อนที่ในกำมือของเขานั้นจะถือบางอย่างพร้อมกับควักตังมอบให้เกิ้งกลับไปนี่เกิ้งทิปของนายนั่นก็เพราะว่าหลองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองล้านดอลลาร์กูจะรวยเป็นเศรษฐีแล้วเว้ยทุกคนต่างไม่เชื่อว่าหลองจะถูกลอตเตอรี่ได้ใครมันจะถูกได้ง่ายๆวะหลองเลยเอาโทรศัพท์ออกมาดูเพื่อนๆก็ซ้อแซวว่านายเล่นกลเกี่ยวกับหน้าจอมือถือได้ด้วยหรอบนเกาะไม่มีสัญญาณแล้วแกจะเช็คหวยได้ไงหลองก็บอกว่าเขาดูผลตั้งแต่อยู่บนฝั่งนี่คือสาเหตุที่เขาดีใจและเปิดไวน์ในช่วงเช้าไงล่ะแถมยังแคปหน้าจอเป็นหลักฐานให้ทุกคนดูด้วยไอ้เกิ้งมันก็น่าเหวอใหญ่เลยนะแต่เนี่ยมันเป็นลอตเตอรี่ของฉันนะเว้ยหลองก็แย่งคืนมาในพี่สลับกับผมแล้วไงจะมาขอคืนตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะพี่เลขหกเก้าถือว่านำโชคเลยหลองได้โชว์ลวดลายเต้นอย่างสะใจหลินก็มาแสดงความยินดีด้วยสองล้านดอลลาร์เลยสองล้านดอลลาร์ไม่นานทั้งหมดก็เริ่ม enjoy แถมฮายังเอาเห็ดที่ได้มาจากวัดมาย่างให้ทุกคนกินนานทำให้บรรยากาศยิ่งเคลิบเคลิ้มบางคนก็ตาลอยเสียงสัตว์หลินเปลี้ยเพลียแรงเลยหากิจกรรมเล่นกันฮาเสนอว่าเราลองมาทำตามคำสั่งพระราชาดูไหมเดี๋ยวฉันจะเป็นพระราชาในตาแรกซึ่งเกมก็ดำเนินไปจนถึงตาของหลองหลองสั่งให้หลินมาจูบฉันสิซึ่งนั่นก็ทำให้หลินเริ่มหวาดกลัวหลองและแน่นอนว่าตั้มต้องไม่ยอมไม่เอาไม่เอาไม่เล่นงี้หลองเลยมาเล่นกับตั้มต่อในเมื่อหลินไม่ยอมทำตามคำสั่งที่นายและล่ะตั้มนายมีความลับอะไรที่ไม่บอกหลินหรือเปล่าความลับที่เกี่ยวกับคิมนายรู้กันอยู่แล้วใช่ไหม นานทำให้ตั้มเลิกลากเลยรีบต้องแก้สถานการณ์กลัวว่าความจริงจะถูกแพร่งพรายตั้มเลยบอกว่าฉันมีความลับที่ยังไม่บอกหลินและนี่ก็เป็นเวลาที่ดีที่ฉันจะขอแต่งงานแต่งงานกับผมไหมหลินบรรยากาศช่างหวานซึ้งผิดคาดจากที่หลองคิดซึ่งหลินก็ตอบรับทั้งสองได้จุมพิตกันเป็นภาพที่หวานซึ้งแต่บาดใจสำหรับหลองและคิมหลองทนไม่ไหวเลยเตะกาน้ำใส่ตั้มทำให้บรรยากาศเริ่มมาคุกำลังจะวางมวยโชคดีที่เพื่อนๆแยกทั้งสองออกจากกันเสียก่อนมิฉะนั้นคงต้องตายกันไปข้างหลองนั้นอกหักเห็นคนที่เขารักไปมีความสุขกับไอ้ตั้มมันเกิงเพื่อนหัวเห็ดก็ช่วยมาปลอบว่านายต้องเข้าใจพวกเราก็รู้ว่านายรักหลินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่นายก็รู้นี่ว่านายมันจนต้องเจียมตัวแต่ตอนนี้นายถูกลอตเตอรี่แล้วไม่ใช่หรอเป็นมหาเศรษฐีอาจจะรวยกับตั้มเลยใช่ไหมซื้อหลินจับตั้มได้สบายๆเลยล่ะในเมื่อนายรวยแล้วนายก็ทำได้ทุกอย่างต่างต้องการไม่รู้ไอ้หัวเห็ดมาปลอบหรือว่ามาปั่นด้วยฤทธิ์น้ำเมาทำให้บรรยากาศเคลิดเคลิ้มตัดภาพมาที่ตั้มและหลิมหลินพยายามปลอบใจตั้มว่าไม่เป็นไรแต่หลองก็อดใจไม่ไหวที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างทั้งสองและเมื่อตั้นเห็นหลอมขอคุยกับหลินตามลำพังซึ่งตั้มก็ไม่ยอมจะมาอีกทำไมอยากโดนฟาดอีกสักขวดหรือไงหลองก็บอกว่าหัวอ้วแข็งอ่ะไม่เจ็บหรอกเว้ยซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นก็มีไอ้เกิ้งคอยถ่ายวิดีโอเอาไว้ทำหน้าที่ตากล้องที่ดีสุดท้ายหลินก็ยอมมาคุยกับหลองตามเลยต้องเดินออกมาตอนนั้นก็โดนใบไม้บาดแล้วก็มาเจอกับคิมคิมนั้นน้อยใจที่ตั้มขอพี่สาวแต่งงานเพราะว่าทั้งสองน่ะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยต่อใครและสาเหตุที่หลอมอยากคุยกับหลินนั่นก็อยากบอกเรื่องราวที่ตั้มกับน้องสาวของเธอนั้นมีซัมติงกันซึ่งคิมก็เลือกไม่ถูกระหว่างผู้มีพระคุณอย่างพี่สาวหรือผู้ชายที่ตรงหน้าแต่เมื่อผู้ชายโอบกอดเธอก็ใจอ่อนและยังเอาผ้ามาซับแผลให้กับตั้มอีกตั้มขอกับเธอว่าขออยู่แบบนี้ต่อไปได้ไหมฉันรักพี่แต่ก็เสียดายน้องแต่แล้วไม่วายหลองที่เข้ามาเจอตั้มก็รีบสาวหมัดทั้งสองทะเลาะกันอยู่บนหน้าผาผลักใส่กันไปมาจนกระทั่งจู่ๆตั้มก็มีปฏิกิริยาที่แปรเปลี่ยนเขาแยกเขี้ยวออกมาและก็โจมใส่หลอมซึ่งหลอมก็หลบทำให้ตั้มตกจากหน้าผาไม่รู้ว่าด้วยฤทธาจากวัดร้างในป่าหรือเปล่าที่ทำให้ตั้มคลุ้มคลั่งซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทั้งหมดต่างโศกเศร้ากับภาพที่เห็นโดยเฉพาะหลิมที่ร่ำไห้น้องสาวอย่างคิมก็รีบพาหลินไปพักเสียก่อนไม่ควรเจอภาพที่ตรงหน้าส่วนเกิงและฮาก็มาช่วยดูสภาพของตั้มตอนนี้ดูเหมือนยังไม่ตายแต่ก็ไม่น่าจะรอดขาหักซะอย่างนั้นล่ะคิมหลังจากมาส่งพี่สาวที่เต็นท์เธอมีท่าทีลับๆล่อๆและเดินหายไปในป่า ตัดภาพมาที่ไอ้เกิงหลังจากที่เฝ้าตั้มและไม่รู้จะทำยังไงต่อดีฮาเลยเสนอว่าอยู่แบบนี้ตั้มก็มีแต่ทรมานปลิดชีวิตเขาซะดีกว่าเกิงตอบว่าไม่อย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะซึ่งเกิงก็เกิดปวดเยี่ยวขึ้นมาเลยไปยิงกระต่ายในป่าทว่าตอนนั้นเองเขาได้ยินเสียงเห่าหอนดังมาจากในป่าลึกเมื่อสำรวจส่องดูก็ทำให้เขาตกใจกับหลุมโพรงที่อยู่ด้านใต้ดินพลาดท่าตกลงไปได้ยังไงและข้างๆก็ไม่ได้มีเขาอยู่คนเดียวเมื่อส่องไฟฉายก็ต้องร้องกรีดโชคดีที่คิมมาช่วยซะก่อนเอางูที่พันคอออกไปให้ไอ้เกิงน่าจะคิดหลอนไปเองทว่าตอนนั้นเองตอนที่ไม่มีใครสนใจตั้มก็ได้มีคนคนหนึ่งพร้อมมีดมาหาตั้มที่นอนแน่นิ่งและสะบั้นคอเขาจากไปตัดภาพมาที่หลองตอนนี้เขาหวาดกลัวเขาผิดเขาตัวสั่นระรัวบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจตามเขาตกลงไปเองผมไม่ได้ผลักเขาเสียหน่อยตอนนั้นเปลือกตาเขาพลิกขึ้นมาทำให้หลินตกใจกับคำที่ว่าทำไมเขาต้องแยกเขี้ยวคนอะไรมีเขี้ยวเปลือกตาก็พลิกหลินไม่สุขใจที่อยู่แบบนี้เราต้องไปหาตั้มดูเพื่อความแน่ใจหารู้ไหมตอนนี้ตั้มที่ไร้ศีรษะได้ลุกขึ้นมาเดินหักแขนหักขาทำให้หาเห็นตกใจและเสียงร่ำไห้ที่ดังมาจากตั้มมันคือคำว่าอัสโตมาสัมกมยานั่นทำให้หาผวากับสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าร่างที่ไร้วิญญาณร่ำไห้ท่องบทสวดบ้าบ้าบอและบอกให้หาออกไปจากเกาะนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะมาถึงเห็นสภาพของตั้มหลินก็ร่ำไห้อีกแล้วเกิงมาถามกับลองว่านายมาเจอเขาเป็นคนแรกนายใช่ไหมที่เป็นคนสะบั้นหัวเขาลองก็ส่ายหัวบอกว่ากูก็เพิ่งมาพร้อมหลินเนี่ยเกิงก็บอกว่าไม่ไม่มีใครที่จะเคียดแค้นตั้มเท่าลองอีกแล้วก่อนที่เกิงจะเดินมาหาฮาซึ่งฮาก็อยู่ในสภาพที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจำบทสวดที่ตั้มได้กล่าวบทสวดนั้นมันเป็นประโยคเดียวที่สลักอยู่บนผนังวัดร้างที่เธอไปเจอวันนี้ฮาเลยแพร่มออกมาว่าฉันเชื่อว่าเกาะนี้ถูกสาปเมื่อตอนบ่ายที่ศาลเจ้าก็มีคาถาแบบเดียวกันมันเขียนว่ามีสัตว์ประหลาดนางเงือกบนเกาะนี้ถูกปลิดชีวิตตายแล้วก็โดนขืนใจจากนั้นก็มีแม่หมอเอาร่างของเธอกับลูกไปเพื่อทำพิธีบูชากุมารทองคิมลุกขึ้นมาบอกว่าหุบปากอย่าพูดอะไรบ้าๆนะฮะทุกคนกลัวหมดแล้วเนี่ยไอ้เกิงมันก็หัวใสขึ้นมาว่าพรุ่งนี้ตำรวจก็จะมาถึงที่นี่ลองถ้านายไม่อยากให้เรื่องแดงขึ้นมาและให้ทุกคนไม่พูดเรื่องนี้นายก็จ่ายให้พวกเราสิคนละสองแสนห้าคิมก็บ่นขึ้นมาว่าเพื่อนกันไม่พูดเรื่องเงินหรอกนาแต่เกิงก็ขู่ว่าถ้าพวกเราพูดอะไรตำรวจก็คงจะเชื่อตามนั้นไหนๆนายก็ถูกลอตเตอรี่แล้วนี่มีตังจ่ายพวกเราได้สบายแต่หลอมกลับไม่พูดใดๆและเดินจากไป พร้อมกับขวดเหล้าในมือสุดท้ายก็มีโอกาสที่สองพี่น้องต้องได้อยู่ด้วยกันลินเริ่มเปิดประเด็นเรื่องพ่อว่าถ้าพ่อยังอยู่พ่อคงชี้แนะพวกเราได้กับเรื่องนี้ถึงพ่อจะมีฐานะอยู่บ้างแต่เชื่อสิว่าถ้ายากจนแค่ไหนพ่อก็ไม่เคยสั่งเคยสอนให้เราทำผิดไม่ควรรับข้อเสนอจากเกิงมาเลยซึ่งคิมก็พูดออกมาว่าพูดถึงพ่อแล้วฉันน่ะสำนึกในบุญคุณพ่อและพี่ที่เอาฉันเป็นลูกบุญธรรมถ้าครอบครัวพี่ไม่รับฉันมาเลี้ยงฉันคงตายไปนานแล้วแต่เธอมีทรัพย์สมบัติที่พ่อทิ้งไว้ให้เธอเลยอยู่สบายสำหรับฉันที่เป็นลูกบุญธรรมมันมีอะไรบ้างล่ะเงินสองแสนห้ามันเยอะมากสำหรับฉันเลยนะทำให้เรารู้ว่าสองพี่น้องคู่นี้ไม่ใช่สองพี่น้องตามสายเลือดแต่ลินก็สัญญาว่าจะดูแลคิมให้ดีที่สุดคิมก็สวนกลับดูแลฉันยังไงล่ะเธอปลิดชีวิตคนที่ฉันรักเลยนะซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวเมื่อสามปีก่อนในวันที่ฮวยแฟนของคิมเกิดอาละวาดในน้ำกัดขาลินจนเส้นเอ็นขาดลินเลยเอาฉมวกที่ติดมือมาลั่นไกใส่หัวเพื่อป้องกันตัวนั่นคือสาเหตุที่ลินเป็นคนพิการถึงปัจจุบันตัดภาพมาที่หลองเขายังถือลอตเตอรี่คู่ใจและเก็บไว้ในขวดอย่างดีในส่วนเกิงที่เฝ้าตั้มอยู่ตอนนี้เขาก็จุดธูปขอพรต่อผีกระป๋องตามคำแนะนำของหลองว่าถ้าอยากถูกหวยต้องทำแบบไหนโดยที่หารู้ไหมว่าผีตัวจริงกำลังคลืบคลานมาตั้มมันลุกขึ้นมาอีกแล้วเอาซะเกิงต้องไปหลบในชายกระโปรงของฮาโชคดีที่นั่นเป็นแค่ภาพลวงตาแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เกิงจะคิดอะไรบางอย่างได้แววตาของเขาสะท้อนถึงเปลวไฟก่อนที่เขานั้นจะเอาเหล็กแหลมที่ใช้ปิ้งย่างเดินสำรวจไปทั่วเกาะหาเรียกหาเขาก็ไม่สนตัดภาพที่สองพี่น้องตอนนี้กำลังคิดทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นกับฮวยแฟนของคิมเมื่อสามปีก่อนว่าเขามีอาการคล้ายเหมือนโดนผีเข้าซึ่งคล้ายกับตั้มก่อนที่จะตกหน้าผาแววตาเหมือนกันเดะแยกเขี้ยวเหมือนกันด้วยคิมเลยสวนขึ้นมาว่าแฟนฉันเนี่ยนะอยากทำร้ายพี่แต่สุดท้ายพี่ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่แฟนหนูต่างหากที่ตายไปเพราะพี่พี่สาวเลยถามกับคิมว่าเธอต้องการอะไรอยากให้พี่ตายหรือไงคิมเลยตอบว่าใช่ฉันเคยคิดแบบนั้นถ้าเธอตายแทนพ่อตอนนี้ฉันคงมีทุกอย่างรวมถึงตัวตั้มพี่สาวคนนี้เลยถามกับน้องว่าเธอนอนกับแฟนฉันใช่ไหมคิมเลยบอกว่าใช่รู้ไหมว่าตั้มนอนกับฉันก่อนที่เขาจะคบกับพี่อีกตอนนั้นหลินรู้สึกกระอักกระอ่วนแทบจะอ้วกคล้ายคนท้องด้วยความที่หลินเป็นห่วงพี่เลยยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ให้พี่สาวเช็ดปากแต่หลินก็ดูผ้าอันนั้นมาก่อนว่ามันมีอักขระอยู่เลยถามกับน้องสาวไปว่านี่คืออะไรทำไมผ้าผืนนี้มีอักขระด้วยวันก่อนตอนที่ฉันไปหาตุ้มหูให้เธอฉันเจอห้องลับใต้พื้นมีข้าวของคุณใส เธอใช้มันทำร้ายตั้มใช่ไหมก่อนที่ความจริงจะปรากฏว่าก่อนหน้านี้ผ้าที่เช็ดแผลให้ตั้มก็เป็นผ้าที่มีอักขระผืนนี้ซึ่งเธอคิดจะใช้มันตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนกับตั้มแล้วเพราะว่าตั้มโดนหอยบาดเท้าแต่หวยก็โดนเหมือนกันตั้มเลยให้หวยเอาไปใช้ก่อนซึ่งฤทธิเดชของผ้าผืนนี้ทำให้คนที่ใช้มันคลุ้มคลั่งราวกับปีศาจบ้าเลือดคิมน้องคิดจะทำอะไรอยู่เมื่อหลายปีก่อนน้องก็พาพ่อมาที่นี่ก่อนที่พ่อจะสิ้นใจสาเหตุที่เธอพาพวกเรามาที่นี่มีจุดประสงค์อะไรเมื่อพี่ซักไซจนมากความคิมเลยถามว่านั่นอะไรอยู่ด้านหลังเมื่อลินหันไปเธอก็ใช้ท่อนไม้ในมือฟาดหัวพี่จนสลบเลยพาพี่สาวไปยังวัดร้างตัดภาพมาที่เกิงที่ตอนนี้ตามหาสมบัติลอตเตอรี่ที่เขาควรได้เขาได้เจอมันทั้งที่หลองซ่อนเอาไว้แล้วจนหลองเข้ามาหาเกิดการแย่งชิงทั้งสองตบตีฟาดฟันกันไปมาเพื่อแย่งลอตเตอรี่ที่ว่านั้นถึงขั้นหวังจะเอาชีวิตซึ่งฮาก็ได้แต่เฝ้ามองจะไปห้ามทั้งสองก็กลัวตายซึ่งทั้งสองก็วิ่งไล่ล่ากันจนมาถึงวัดร้างไม่รู้เลยว่าเข้ามาลึกขนาดนี้ความโลภมันบังตาคำว่าเพื่อนไม่มีอยู่จริงทะเลาะกันหนักหน่วงจนกระทั่งฮาทนไม่ไหวต้องเข้ามาห้ามซึ่งลองก็ถีบเกิงเกิงก็ไปแทกกะฮาจนกระทั่งกระเด็นตกลงพื้นวัดอย่างรุนแรงทำให้เศษไม้แตกหักและเสียบเข้ากลางอกตัวฮาโดยที่ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวไอ้เกิงมันเสียใจมากเพราะว่ามันแอบรักฮามาโดยตลอดด้วยแรงแค้นนี้มันเลยคว้าหน้าไม้ที่แถวนั้นยิงใส่หน้าลองแต่ก็ทำได้แค่แฉลบลองวิ่งหนีสุดชีวิตแต่สุดท้ายก็สะดุดเพราะเท้าไปเหยียบเข้ากับกิ่งไม้ที่แหลมโดยที่พวกเขาก็หารู้ไม่เลยว่าตอนนี้มีใครบางคนเอาตัวหาไปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคิมที่เปลี่ยนชุดมาเจอกับชายคนหนึ่งเพราะว่าทั้งสองนั้นคือลูกชายของซอยผู้สืบทอดสายเลือดหมอผีฮวนเด็กแฝดที่เกิดมาพร้อมกับรอยสักงูกินหางที่ท่อนคอคิมพาเพื่อนๆมาที่นี่เพื่อประกอบพิธีบูชากับเจ้าแม่นางเงือกย้อนไปเมื่อสามสิบปีก่อนวันที่หมู่บ้านเกิดอาเพศวิญญาณนางเงือกออกอาละวาดพี่ชายคนนี้ได้หยิบตำราของแม่เพื่อศึกษาและตลอดทุกๆห้าปีพวกเขาต้องสังเวยวิญญาณให้กับผีป่าผีไม้มิฉะนั้นชีวิตพวกเขาก็จะหาไม่แต่พี่ชายทนไม่ไหวแล้วถ้าเราสังเวยแบบนี้ต่อไปก็ยื้อชีวิตได้อีกแค่แป๊บเดียวเราทำแบบนี้มาตลอดชีวิตแล้วนะน้องวิธีเดียวที่จะทำให้วิญญาณนางเงือกพึงพอใจนั่นก็คือการทำบูชายัญจากผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ซึ่งพี่ชายก็รู้ว่าคิมนั้นได้เอาลินมาซ่อนตัวเอาไว้เลยจะใช้ลินนี่แหละเป็นเครื่องสังเวยบูชายัญซึ่งคิมก็ไม่อยากให้พี่ชายทำอย่างนั้นเพราะว่าลิน มีบุญคุณกับเธอมากถึงแม้จะไม่ใช่สายเลือดแท้ๆแต่คิมก็นับถือลินเป็นพี่แต่พี่ชายก็ฟาดคิมจนนอนแน่นิ่งคิมไม่อาจสู้แรงพี่ชายได้เลยต้องเลยตามเลยตอนนี้หลินขึ้นสู่แท่นบูชาผู้หญิงที่ตั้งครรภ์จะช่วยลบล้างคำสาปของเกาะแห่งนี้แค่ชีวิตเดียวก็จะช่วยกอบกู้เกาะแห่งนี้ได้ชีวิตที่มีลูกอ่อนอยู่ในท้องทว่าในตอนนั้นคิมก็ลุกขึ้นมาพยายามต่อสู้กับพี่ชายเพื่อช่วยเหลือลินพี่ชายก็โมโหหนักฉันยังทำพิธีไม่เสร็จเธอจะไปไหนไม่ได้ขั้นตอนสุดท้ายของพิธีคือการปลิดชีวิตผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ณตอนนั้นพี่ชายได้คว้ามีดเข้ามาสาวอย่างรุนแรงแต่ทว่าคิมก็มาช่วยรับดาบนี้ให้กับหลินได้ทันท่วงทีพี่ชายคนนี้ก็ร่ำไห้กับสิ่งที่น้องสาวทำไม่อยากเชื่อว่าเขาจะลงมือกับพี่น้องคนเดียวที่เหลืออยู่ทั้งสองนั้นรอดชีวิตจากค่ำคืนวิปโยคมาได้ทั้งที่หมู่บ้านไม่เหลือใครสักคนทั้งสองตกลงกันว่าเราจะไม่ทิ้งกันพี่จะดูแลน้องเองเอาอย่างนี้ดีไหมน้องจ๋าเรามาเล่นจ้ำจี้กันถ้าใครแพ้คนนั้นก็จะต้องออกไปหาเหยื่อเพื่อมาบวงสรวงแก่นางเงือกอีกคนก็จะต้องอยู่ที่นี่เพื่อศึกษาตำราไสยเวทซึ่งพี่ชายคนนี้ก็แกล้งแพ้เพื่อให้น้องได้ออกไปจากเกาะแห่งนี้ได้มีอนาคตที่ดีได้มีชีวิตที่สุขสบายแต่ตอนนี้กลับเป็นพี่ชายที่ปลิดชีวิตน้องสาวที่รักใครมากที่สุดเขาแทบจะร่ำไห้โมโหโทษตัวเองตัดภาพมาที่เกิงและหลองตอนนี้ก็ยังทะเลาะกันอยู่เพื่อแย่งลอตเตอรี่ถึงแม้เกิงจะได้น้ำไม้อยู่ในมือแต่ถ้าหลองปล่อยมือจากขวดนี้ลอตเตอรี่ก็จะหายไปตลอดกาลทั้งสองพยายามเจรจาแต่ก็ต่างเหลี่ยมให้กันและกันในส่วนหลินที่พยายามคลืบคลานวิ่งกระเพกด้วยขาที่พิการเอาตัวรอดแต่ก็เจอกับทางตันเพราะเบื้องหน้าเป็นแม่น้ำสุดท้ายเธอเลยตัดสินใจโดดลงไปแต่หมอผีก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆโดดน้ำลงไปตามตัดภาพมาที่หลองที่พยายามยื้อหยุดฉุดกระชากเอาชีวิตรอดตอนนี้ร่างกายพลัดท่าตกลงหน้าผาเกิงเลยให้หลองยื่นมือมาเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองยื่นลอตเตอรี่มาก่อนเพื่อแลกกับชีวิตหลองเลยโยนลอตเตอรี่ไปไอ้เกิงก็รีบคว้าอย่างรวดเร็วด้วยความโลภที่บังตาก็ทำให้ตนพลาดท่าตกหน้าผาไปเสียก่อนเหลือแค่หลองที่ห้อยตองเตงในส่วนหลินที่พยายามต่อสู้เอาตัวรอดอยู่ในหน้าน้ำพร้อมกับไอ้หมอผีที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อปลิดชีวิตเธอพยายามล็อกคอเธออยู่กลางสายน้ำแต่หลินเองก็มีไหวพริบเธอมีท่อนเหล็กที่ดามขาอยู่เลยคว้ามันมาบักใส่ที่ต้นคอจนทำให้ไอ้หมอผีสิ้นฤทธิ์และยอมปล่อยเธอในที่สุดสุดท้ายกลับเป็นหลองที่มาช่วยหลินได้ทันท่วงทีหลินก็ไม่รีรอรีบกลับมาที่วัดร้างเพื่อมาหาตัวคิมพยายามปลุกคิมแต่คิมก็ไม่ตื่นเพราะว่าตอนนี้ลมหายใจของคิมมันไม่เหลือต่อไปแล้วด้วยความโมโหของลินเธอคิดจะเผาที่นี่เผาศาลบ้าๆนี่ทำลายพิธีบ้าๆที่ว่าไม่ให้มันเหลืออีกต่อไป ทว่าวิญญาณนางเงือกมันก็โมโหไม่ยอมให้ใครมันทำร้ายร่างของมันง่ายๆเลยเข้ามาสิงสู่ในตัวลองบังคับให้ลองปลิดชีวิตหลินซะกล้าดียังไงมาทำร้ายสางของข้ากล้าดียังไงมาบุกรุกในที่ของข้ากล้าดียังไงมาลบหลู่ข้าแกจะต้องตายเหมือนพ่อของแกหลินคิดว่าตนจะตายโดยเงื้อมือของเพื่อนที่ตนรักแต่ทว่าก่อนจะหมดลมหายใจพ่อได้มาปลุกให้หลินหลินตื่นเถอะลูกลูกตื่นนานทำให้หลินมีแรงกายแรงใจขึ้นมาอีกครั้งและใช้คบเพลิงในมือแผดเผาทำลายเสกซากของนางเงือกให้สิ้นซากไปซะและทำให้หลองกลับมาคืนสติอีกครั้งจนทุกอย่างได้จบลงเวลาได้ผ่านพ้นไปจนคนเรือมารับทั้งสองและเหลือรอดอย่างปลอดภัยทว่าวัดร้างแห่งนี้ยังคงไม่สิ้นฤทธิ์เพราะมันยังคงหลอกคงลวงให้คนมาตบตายกันในทุกๆห้าปีเพราะว่าจู่ๆลอตเตอรี่ก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินหลังจากนั้นเกาะแห่งนี้ก็ได้ชื่อว่า Jackpot Island เพราะเป็นเกาะที่มีรางวัลที่หนึ่งอยู่และคนที่คอยต้อนรับแขกนั่นก็คือหลินที่มีลูกน้อยอยู่ในครรภ์เปิดทัวร์อลังการให้ทุกคนมาเที่ยวชมก่อนที่หนังเรื่องนี้จะได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย